สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ 25 มิถุนายน 2024 กันอีกครั้งนะครับ ผู้ที่ออกนามพระเยซูคริสต์จะได้รับความรอด หมายถึงผู้ใดที่เชื่อวางใจในพระนามพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า มาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ทั้งหลายให้รอดพ้นจากความบาปและคำสาปแช่งทั้งปวง เป็นคำสัญญาที่สำคัญในพันธสัญญาใหม่ ในพระธรรมโรมบทที่ 10 ข้อที่ 13 กล่าวว่า เพราะว่าทุกคนที่ออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอด คำสัญญานี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน ซึ่งพระองค์ได้ทรงรับบาปของโลกไปแล้ว ครั้งเดียวและตลอดไป ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 10 ข้อที่ 10 และ 14 ได้บอกว่า และโดยพระประสงค์นี้เราทั้งหลายจึงได้รับการทรงชำระให้บริสุทธิ์ โดยการถวายพระกายของพระเยซูคริสต์เป็นเครื่องบูชาเพียงครั้งเดียวเป็นพอ โดยการถวายบูชาเพียงครั้งเดียว พระองค์ก็ทรงทำให้คนทั้งหลายที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วนั้น ถึงความสมบูรณ์ตลอดไป เมื่อเราเชื่อในพระเยซูแล้ว เราจะกลายเป็นสิ่งสร้างใหม่ ได้บังเกิดใหม่ในวิญญาณ ในพระธรรม2โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 17 ได้บอกว่า ฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ บังเกิดใหม่ สิ่งเก่าๆทั้งหมดได้ล่วงไป สูญสิ้นไป ได้ตายไปแล้ว จงมองให้เห็นเถิด ทุกสิ่งทั้งหมดเป็นใหม่ทั้งสิ้น เราได้รับใจใหม่และวิญญาณใหม่ และเราได้ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระคริสต์ตลอดไป ซึ่งหมายความว่าความรอดของเรามั่นคง และเราชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมเหมือนพระเยซูคริสต์ และอยู่ในความสัมพันธ์อันบริสุทธิ์กับพระเจ้าเสมอ ตลอดเวลาและตลอดไป ไม่มีความจำเป็นต้องขอการอภัยความผิดบาปเพิ่มเติม หรือขอกลับคืนความสัมพันธ์อันบริสุทธิ์กับพระเจ้าอีก เพราะเราได้รับการอภัยบาปและชำระล้างบาปอย่างสมบูรณ์แล้วตลอดไปนิรันดร์ ดังนั้นท่านได้เชื่อและวางใจในพระนามพระเยซูแล้ว ท่านสามารถมั่นใจได้ว่าท่านได้รับความรอดและอยู่ในความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์สมบูรณ์กับพระองค์แล้วตลอดไปนิรันดร์ นี่คือข่าวดีของพระกิตติคุณและเป็นข้อความแห่งพระคุณและเสรีภาพ พระเจ้าอวยพรครับ